เขาคนนั้นยังโหยหาอาลัยอาวรณ์คุณมากแค่ไหน คลิปนี้เนี่ยเป็น random เหมือนเดิมนะคะ มีการเปิดไพ่แค่กองเดียวเหมือนเดิมนะ อาจจะมีทั้งตรงหรือว่าอาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นได้ดูเป็น guideline นะ ดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้นะคะ มาเช็คพลังงานลัคนาราศีกันก่อนนะคะ อาจจะเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันจันทร์ ราศีเมษนะคะ ราศีกุม คนที่เกิดวันศุกร์ คนที่เกิดวันพฤหัส จะครบ 5 วันแล้วนะเนี่ย เป็นราศี ตุลนะคะ คนที่เกิดวันพุธ ขอราศีคนที่เกิดวันอังคาร ขอราศีอีกสักหนึ่งใบได้ไหมคะ อันนี้จะครบ 5 วันแล้วมั้ง ครบ 5 วันหมดแล้วมั้งเนี่ย เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ชาว กรกฎพิจิก แล้วก็ชาวราศีมีนนะ มา ขอดูหน่อยนะคะ คนที่คุณถามถึงเนี่ย เขายังอาลัยอาวรณ์คุณมากแค่ไหน ใน ข้อแม้ในคลิปนี้นะคะ อาจจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคนเก่าๆ คนคุยเก่า แฟนเก่านะคะ อะไรแบบนี้นะคะ ไหนขอดูหน่อยนะคะ เปิดใจกว้างๆนะคะ ยังไม่ต้องนึกถึงหน้าใครนะคะ อาจจะไม่ใช่แฟนเก่าคนที่คุณนึกถึงก็ได้นะคะ อาจจะเป็นแฟนเก่าอีกคนนึงอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ พยายามเปิดใจกว้างๆ ยังไม่ต้องนึกถึงหน้าใครนะคะ ไหนขอดู energy หรือว่าพลังงานของตัวคุณหน่อย ตัวคุณเป็นคนที่ตรงค่ะ ชัดเจนตรงไปตรงมา คืออันไหนที่ไม่ได้ก็คือไม่ได้ อันไหนที่ได้คือคุณก็คือเต็มที่เหมือนกัน คุณจะไม่มีทางโกหกตัวเองเด็ดขาดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเวลาที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่บางครั้งเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้สื่อสารออกมา ในลักษณะของการใช้คำพูด แต่คุณจะสื่อสารออกมาจากทางหน้าตา ทางการกระทำ ทางสีหน้านะคะ แล้วก็คนรอบข้างหรือว่าคนที่สนิทกับคุณจริงๆอ่ะ เขาอ่ะจะมองออกว่าอันเนี้ยคือเป็นสัญญาณแล้วนะว่าคุณเนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คุณไม่ปลื้มนะกับอะไรแบบนี้ นะคะ ซึ่งอย่าให้คุณได้พูดนะ ถ้าคุณพูดเนี่ย คนรอบข้างที่ไม่สนิทอาจจะอึ้งไปเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหนักแน่นกับความคิดแล้วก็ความรู้สึกของตัวเอง นะคะ คุณจะไม่ทรยศ กับความรู้สึกของตัวเองเด็ดขาด อ่ะ โอเค ไหนขอดูหน่อยนะคะว่าแฟนเก่าหรือคนเก่าคนคนนี้เนี่ยเขามีลักษณะอะไรยังไงบ้างคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่มีความคิดอะไรแปลกๆนะคะ มีความคิดความอ่านที่ในบางมุมอ่ะมันก็เหมือนมันก็คล้ายๆคุณนะ แต่ว่าในบางมุมอ่ะ คุณรู้สึกว่าเขามีมุมมองอะไรแปลกๆใหม่ๆที่คุณรู้สึกว่า เขาสามารถเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้ดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ คือลึกๆแล้วเนี่ยตัวคุณค่อนข้างที่จะชื่นชมเขาเหมือนกันนะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเพื่อนเยอะนะคะ เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ เพื่อนๆนะคะ ยกตำแหน่งที่ปรึกษาให้กับเขาเลย เพราะว่าทุกคนถ้ามีปัญหา จะต้องวิ่งแจ้นมาปรึกษาเขา เขาจะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาได้ดีมากๆนะคะ เขาคนนี้เนี่ยเขาโหยหาอาลัยอาวรณ์คุณมากแค่ไหนคะ เขาโหยหาอาลัยอาวรณ์คุณมากแค่ไหนคะสำหรับคนคนนี้ Page of Cups นะคะ โอ้โห คือเรียกได้ว่าพยายาม ตามสอดส่องดูคุณอยู่ตลอดเลยก็ว่าได้นะคะ ในบางกรณีเนี่ย ตัวคุณเนี่ยอาจจะยัง เป็น เพื่อนกันในโลกโซเชียลอยู่นะคะ แต่ว่า ในบางกรณีอ่ะคือมีการบล็อกกันไปเรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนกันมันก็ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ เพราะว่า ในความเป็นเพื่อนกันในโลกโซเชียลอะค่ะ คุณก็แทบที่จะไม่ได้อัปเดตอะไรเลย เขาก็จะส่องดูอะไรไม่ได้เลย มันอาจจะมี เป็นแชทเก่าๆ เป็น รูปเก่าๆของคุณที่เขากำลังดูอยู่ตลอด เขาก็ดูได้แค่นั้นนะคะ เขาอยากรู้ความเคลื่อนไหวอะไรใหม่ๆของคุณอะก็คือไม่สามารถที่จะดูได้เลย ถามว่ายังโหยหายังคิดถึงมากไหม ก็ไม่รู้จะบอกว่ามากยังไงแล้วนะคะ มีไพ่เดทขึ้นมา มันชัดเจนมากๆนะคะ มีทั้ง The Fool มี Magician ขึ้นมาอีกนะคะ เป็นไพ่ Major มาตั้ง4ใบแล้วนะคะ คือค่อนข้างที่จะ คิดถึง แต่ไม่รู้ว่าจะต้องยังไงดี จะต้องทำยังไงดี เพื่อที่จะ ได้รับรู้เรื่องราวของคุณได้มากขึ้นนะคะ เขารู้สึกว่าณตอนนี้เนี่ย ตัวเขาอาจจะกำลังโดนปิดกั้นอยู่ ก็เป็นไปได้นะคะ ไหนขอดูหน่อยหลังจากนี้เนี่ย เขาจะมีการ take action อะไรบ้างไหมคะ หลังจากนี้นะคะ เขาจะมีการ take action อะไรเพิ่มเติมอีกไหม 10ไม้นะคะ 8ถ้วย เขารู้สึกว่าเขามองไม่เห็นน่ะ ไม่รู้ว่า คือเขามองไม่เห็นทาง มองไม่เห็นเส้นทาง ไม่รู้ว่าการที่จะต้อง take action กับความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เขาจะต้องทำอย่างไรดี เขาจะต้อง take action ยังไงต่อ เขาตอนนี้มันมืดไปหมดเลย มันมืดแปดด้านไปหมดเลย มันไม่รู้แล้วว่าจะต้องยังไงต่อดีนะคะ ถามว่าถ้ามีโอกาสมีช่องทางอะไรเนี่ย เขา จะ take action ไหมแน่นอนอยู่แล้วว่าเขาจะพยายาม take action อีกครั้งหนึ่งมีไพ่ Six of Cups ก็ขึ้นนะคะไพ่ The World ก็ขึ้นไพ่ Two of Cups ก็ขึ้นนะคะ มันบ่งบอกถึงในความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสที่จะได้กลับมาหากันจริง ๆ กลับมาได้พูดคุยได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าไพ่แปดเหรียญขึ้นมามันหมายถึงในเรื่องของการพยายาม แล้วก็พัฒนาในความสัมพันธ์ให้มันไปได้ไกลมันไปได้ยาวมากขึ้น แต่เพียงตอนเนี้ยเขาอาจจะยังไม่ได้รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อ มันอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการที่ มันมืดมนมากๆสำหรับเขานะคะ ก็ ถ้าคุณอยากไปต่อกับเขาอะตัวคุณอาจจะต้องมีการส่งทรายส่งสัญญาณบางอย่าง ให้เขาได้รับรู้ว่าตัวคุณอยู่ตรงนี้นะ คุณรออยู่ตรงนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ